การกระทำ อันนี้ก็บวกลบเป็นหมดแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะส่งไมค์ให้พระอาจารย์ต่อนะคะ อ่ะปู สาธุอ่ะสาธุพระอาจารย์มาแล้วสาธุ
ยกกระดานให้เลย หายใจลึกๆนะเราไม่ตั้งวัดกันละเพราะว่าเวลาเลยไปละหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเค เมื่อวาน1 2 3 5 9 0จบละ แต่เช้านี้เดี๋ยวเราจะมาเรื่องการโอนเลขนะก่อนที่จะโอนเลขนะมันก็มีเลขต่อไป จาก1 2 9แล้วมีเลขอะไรอีก เลข10ใครมีเลข10บ้างยกมือขึ้น หรือว่ารหัสเนี่ย28101อ่ะ นะ หรือว่าวันที่10เห็นไหมเนี่ยเดือน10วันที่10มีไหมใครยกมือขึ้นดิโอ้โหเยอะเลย10เนี่ยภาษาจีนว่า 十全十美十全十美เรายกมือขึ้นเนี่ยมีกี่นิ้ว10นิ้วดูก้มดูเท้าจะมีกี่นิ้ว10นิ้ว คนที่ พอตามมานี่เดี๋ยว11เราจะพูดกันนะ10นิ้วนี่คือว่าสมบูรณ์ละนะ perfect ละ十全十美ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์ครบละไหมใครจะเป็นอะไรนะ พระมหากษัตริย์ต้องครองอะไรนะทศพิธราชธรรม10ใช่ไหมต้องอยู่ในทศพิธราชธรรม10ถึงจะเป็นกษัตริย์ได้ เพราะคนไต้หวันเนี่ยเขาเลยเอาวันชาติเลยว่า เดือน10วันที่10เป็นวันชาติของไต้หวัน ถ้าวัน10เดือน10โอ้โหฉลองกันยิ่งใหญ่เลยจุดปุ้มบัมปุ้มบัมที่หน้าทำเนียบรัฐบาล10เนี่ยพูดง่ายใครที่มีเลข10เนี่ยในคนนี้จะ เกิดมาก็มีอะไรสมบูรณ์แบบละครบหมดเลยหรือว่าอะไรเป็นคนที่มีอะไร พิเศษกว่าคนอื่นนะ perfect สมบูรณ์ โอเค ถ้า10นี่ จากเลข10มาเป็นเลขอะไรนะ11ใครมีเลข11บ้างยกมือ
เกิดเดือน11 ค่ะ
โอ้โห เดือน11วันที่11นะนี่ของคุณเป็นอะไรนะ คุณโอ๊ตนี่ทั้งสอง11เดือน11หรือว่าหาไม่เจอก็เนี่ยอะไรนะที่ใครมี29 112เนี่ยอันนี้ก็11ด้วย และคนพวกเนี้ยเป็นคนพิเศษ คือคนพิเศษ คนเหนือคน อะไรคนเหนือคนและคนอะไรนะ คนไม่ใช่คนนะไม่ใช่คนธรรมดาเป็นคนพิเศษอ่ะอาตมาล่าสุดเนี่ยอาตมาไปที่ ปากช่องไปเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อเปรี้ยวกับหลวงพ่ออะไรหมออ้อมที่เราไปเจอ
ไหนคะ
หลวงพ่อที่เราไปที่วัดทุ่งป่าสงเสริญน่ะหลวง ที่อยู่เลยอ่ะ
หลวงเจ้าคุณเลยนะเจ้าคุณเหลี่ยมป่ะ
เจ้าคุณเหลี่ยมเจ้าคุณเหลี่ยมแต่แล้วอาตมานวดให้ท่านอาตมาก็ดูลายมือท่านไปด้วย
เล่นมาคนละชุด
ท่านก็ เฮ้ยท่านบอกว่าดูลายมือเป็นด้วยดูให้หน่อยสิเราก็แกล้งดูให้โม้ไปมองไปเอ้ยท่านเอาไปมาท่านเลยดูมือให้เรานะโอ้อันนี้มี11นิ้วอ่ะโอ้โหอาตมาเลยได้เรียนวิชาดูลายมืออีกทีโอ้อันนี้เงินเยอะนะไปกันหลายคนนะคนอื่นนี่ไม่นะนี่แต่หมอรถอะไรนะดร.อ้อมเนี่ยโอ้โหอันนี้นะมีกากบาทด้วยโอ้โหนี่มีเงินเยอะนะเนี่ยท่านเห็นเราตรงไหนไม่รู้กระเป๋าตังค์ก็ไม่เห็นแต่ท่านมองเห็นตรงสายมือโอ้เราเริ่มเรียนรู้โอ้เส้นนี้มีสตังค์เยอะนะเส้นนี้อะไรเลย
ตอบตามนั้นเนาะ
แล้วก็อะไรนะเป็นแล้วก็ตัวนั้นมือ11นิ้วเนี่ยท่านว่าโอ้โหไม่เคยเจอนะคนนี้พิเศษมากเป็นคนที่ว่าอะไรนะแต่มาก็จำไม่ได้ต้องให้หมออ้อมมาบอกนะ หลวงพ่อเหลี่ยมโอ้โหคุยตรงหมดเลยนะเพราะว่าท่านอายุ 70-80 เลยนะในเลข11นี้เป็นเลขปฏิวัติ ปฏิวัติ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใครที่มี11ชีวิตเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่มาเกิดมาในครอบครัวชาวนาชาวสวนเนี่ยมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงหลังจากอายุอาตมาไปก็แจ็คบ้าง พี่เงินบ้างอะไรว่าหลานอีกหลายคนเนี่ยเขามาทางด้านหมอด้านแพทย์ปกติเป็นชาวนาชาวสวนกลับมาเป็นด้านหมอปฏิวัติครอบครัวเป็นด้านหมอแต่แล้วชีวิตเนี่ยดูสิบวชมาเป็นเณรน้อยอยู่ในป่าในเขาเอ้ยนนน่ะเปลี่ยนแปลงไว้อยู่ไต้หวันเอ๊ะ กลับจากไต้หวันมาเมืองไทยอ้าวกลายเป็นครูอาจารย์ไปเหมือนกันว่าชีวิตเนี่ยคือว่าใครที่มีเลข11เนี่ยจะมีชีวิตที่ว่า ดุเดือดหน่อยดุเดือดมันถ้า10เนี่ยก็ธรรมดาธรรมดาเรียบๆแต่11ในชีวิตในละครชีวิตจะดุเดือดหน่อย ใครที่มี11เนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ จะพิเศษกว่าคนอื่นนะมีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิวัติ เพราะว่า1 1เนี่ยมันมีอะไรนะมี2อยู่ข้างในนะเราบางทีมันเหมือนกับเนี่ยไอ้คนพวกเนี้ยเหมือนกับปกติรหัสชีวิตเนี่ยเราจะมีแค่เท่าไหร่ มีอนาคตเนี่ยมี2ตัวรหัสชีวิตที่ตัวเดียวใช่ไหมแต่รหัส11เนี่ยดูสิ มันจะมีอะไร29บวก29เป็น11ใช่ไหมมันอนาคตเนี่ยมันต้องฝึกฝนกี่ตัว4ตัวเลยนะมันต้องฝึกฝนเยอะกว่าคนอื่นด้วยนะเลข11เนี่ยมันก็เนี่ยอย่างกับอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะอันนี้มันก็จะคุยกันอยู่นะเรื่องเลข11ที่มีพิเศษก็ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเพิ่มมาอีก11บวก11ได้เท่าไหร่ โอ้โหใครมี22บ้าง224เนี่ยใครมีเลข2ปี1966 19อะไรนะ66รวม22หรือว่าปีกับเดือนมาบวกด้วยกัน22เห็นไหม นี่ใครเนี่ยคุณโต่งคุณสุดโต่งเห็นไหม22เห็นไหม เนี่ยของคุณแม่ขาว22เนี่ยใครที่มี22แสดงคนที่มีเลขคนนี้โอ้โหเจออะไรนะ เจอเลขหนึ่งนี่ก็ว่าดูเดือดแล้วนะชีวิตนะมาเจอ22นี่ก็โอ้โห double ดูเดือดเลยเพราะอะไรหนึ่งมีกี่ตัวข้างใน4ตัวแฝง4ตัวอยู่ข้างในมันทั้งแข็งทั้งแก่งทั้งละครชีวิตอย่างเมื่อวานเนี่ยอาตมามานั่งถอดให้ คุณอะไรนะ คุณอะไรที่มาจากสันกำแพงโอตุ้ยดูให้รอบเขาจะดูอาตมากับตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนละอาตมาไม่มีเวลาเมื่อวานก็โทรมาหาแจ็คไอ้แจ็คก็นัดเวลาอาตมาก็ไม่มีเวลาแล้วก็เห็นเวลาอาตมาแทบไม่มีเวลาอาตมาก็รับหมดอ่ะใครจะมาหาก็รับหมดเมื่อวานคนไข้มาก็รับหมดแต่สุดท้ายก็ลูกศิษย์ช่วยให้หมอเพราะว่าหมอมายิ่งมีอยู่เยอะเลยอาตมาก็ให้หมอจัดไป ก็เหมือนกัน รหัสเมื่อวานคนนั้นอะอะไร224เหมือนใครนะเห็นแวบๆอยู่แถวนี้มีอยู่ หมอรถอ่ะ แถวนี้มีไหมอ๋อนั่นน่ะคุณรถนะหมอรถ224คนนั้นนะเหมือนกันเลยรหัสชีวิตนี่จะดูเดือดหน่อยนะดูเดือดละครชีวิตนี่มีทั้งบูทั้งบุญทั้งยิ้มทั้งหัวเราะทั้งน้ำตาทั้งอะไรอยู่ในตัวเลยบางทีละครชีวิตนี่จะดูเดือดเพราะว่ามันมี11แฝงอยู่ข้างใน ไอ้11นี่มันรหัสชีวิต11กับ22เนี่ย22นี่จะดูเดือดกว่าเข้มข้นกว่าถ้าหนังก็เหมือนกับแดนกันกึมหรือว่าไททานิกนะแจ็คแจ็คโรสโรสโรสอะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่อันนี้รถก่อนเนี่ยแนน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 มีอย่างแนนอยู่ไหมเนี่ย แนนซี่แนนซี่ไปรถอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รีบไปเลยเว้ยถีบลงน้ำเลย ยิ่งกว่าไททานิกนะเนี่ยละครชีวิตเนี่ยถ้าเราไปถามเนี่ยโอ้โหคุณรถนี่มายืนอยู่จุดนี้ได้นี่แต่ว่า วิกฤตนี่อะไรนะ เยอะมากเราต้องไปถามบางทีอันนี้เป็นความลับส่วนตัวเรารู้กันสองคน224ดูเดือนละเรามาเจออีก เลขที่เป็น double เนี่ยนะ10 10 11 22 336เช่นว่า ใครนะ มิสเตอร์ เจอะไร เจลัมโอ้โหเจลัมมี224เลยไหมไม่มี เจลัม336มีป่ะถ้ามีเจอ224 336ด้วยก็เหมือนกันเมื่อวานเนี่ยคนที่มาดูทำรหัสชีวิต224ก็มีรู้สึกปีบวกก็เป็น224ปีลบ336โอ้โห และปีนี้เขาตกอะไร11กับ22โอ้โหแบบว่าสุดยอดเลยนะ มาถามอาตมาว่าเดือน6มิถุนายนเนี่ยจะขึ้นศาลอาจารย์จะชนะหรือแพ้ โอ้โหเราก็งงเราจะตอบยังไงฮะเราคุยไม่ได้เลยบอกไม่ถูกเลยนะเป็นปีที่ต้องตัดสินและต้องอันนี้ละกำลังขึ้นศาลนะกำลังฟ้องร้องเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรกันอยู่กับญาติกันเองเนี่ยญาติทางสามีหรือว่าอะไรเนี่ยกำลังอันนี้กันอยู่ นี่แหละบางที2 2 4 3 3 2 2 4นี่ก็ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอันนี้ประมาณ 50% นะอันนี้แต่อันนี้ต้อง 100% เลยต้องตัดสินเลยนะ ทำอะไรมันต้องมีแบบว่าเราต้องตัดญาติขาดมิตรเลิกหย่าแต่งงานหรือว่าอะไรมันต้องอันนี้แน่นอนแล้ว224เนี่ยเดี๋ยวตอนที่ตาราง9ชีวิตเนี่ยนะเราจะคุยกันมันแน่ดูนะมันจะโอ้โหดูเดือดนะดูแล้วตลอดจนถึงวิญญาณนกจุดเป้าหมายทุกคนก็จะไปตรง224เนี่ยคืออะไรเดอะเวต้าอ้ายหรือว่าอะไรนะ นิพพานหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะคุยกัน ส่วน336นี่โอ้โห เราดูชีวิตอันนี้สิจากนอร์เวย์อะไรนะ จนมาถึงภูเก็ตจนไปถึงเกาะสมุยจนมาขึ้นมาเชียงใหม่ ชีวิตนี่ว่าไม่ธรรมดามาอยู่เชียงเมืองไทยนี่เป็น10 ปี โดยเฉพาะเลข336เนี่ยจะเจอด้านความรักอ่ะ ดูเดือด ความรักนี่จะดูเดือดที่จริงต้องไปถามเขาเองว่าเป็นยังไงบ้างความรักเมื่อวานเราจะกับอะไรนะชิดจ่อยมีความรักกี่คนนะ5 คนนะแต่อันนี้จะมาว่าไม่รู้กี่คนนะตอนเนี้ย อันนี้บอกว่า10อ่ะมันเยอะเกินไปมั้งเนี่ยเยอะเกินไปทุกใจ ว่าคือว่ามันจะดูเดือดกันเพราะว่า เลข6เนี่ยเพราะว่าเขามีจิตใจที่จะช่วยคนพอช่วยปุ๊บคนเขาก็นึกว่าโง่ที่ไหนเขาไม่โง่หรอกเขาเอ็นดูเราสงสารเราบางทีเนี่ยภาษาจีนเลยว่า日久生感情แปลว่าไงนะ日久生情อยู่กันนานๆปุ๊บเนี่ยมันเกิดความผูกพันความรักความใคร่ความอะไรกันมาเลยก็เป็นความผูกพันความเอ็นดูความสงสารเหมือนกันโอ้แม่ชีทำอาหารให้พระทุกเช้าจะพระก็สงสารแม่ชีเอ็นดูไปมาก็ไปกันด้วยกันเลย นี่แหละบางทีอยู่กันหลายๆทีนะบางทีบางวัดเนี่ยเขาจะไม่เอาแม่ชีอยู่เพราะว่าอะไรกลัวพระท่านสงสารแม่ชีทำไมเหน็ดไม่เหนื่อยไม่ลำบาก อาตมาเหมือนกันตอนที่อยู่ไต้หวันเนี่ย อาจารย์ก็พระเพื่อนจะมาที่โรงเรียนเพื่อนไปกระดงแล้วก็ผอ.ที่โรงเรียนพุทธเศษเนี่ยในเป็นศูนย์ผู้หญิงเนี่ยโอ้ท่านมีลูกสาวคนหนึ่งส่งให้อาจารย์ ฝากให้อาจารย์ไปเรียนภาษาจีนที่ไต้หวันแต่แล้ว ส่วนพระเนี่ยก็ขับรถส่งเนี่ย ลูกสาวผอ.ไปเรียนไปส่งไปส่งมาเอาไปมาอะไรนะปิ๊งกันละ จำเป็นต้องเนี่ยนะ ลูกสาวก็บอกหลวงพี่ขาหลวงพ่อเจ้าขาหลวงพี่เจ้าขา ขอเถอะมาแต่งงานกันดีกว่าอ้าวหลวงพี่ก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ถามใครก็ลาอาจารย์เลยสึกมาเลยมาสึกปุ๊บอ้าวอะไรไม่มีสักอย่างบ้านไม่มีรถไม่มีเงินไม่มีอะไรไม่มี ส่วนผอ.เนี่ยเฮ้ยอันนี้จบตั้งแต่ป.ตรีป.เอกแล้วคุณจะไปแต่งกับพระไม่มีจบป.เลยโอ้ พระท่านสึกมาก็อดเลยก็ทั้งพอพ่อแม่ไม่เอาลูกก็ไม่รู้จะทำไงพระอะไรก็ต้องกลับไปเรียนใหม่ไปเรียน ปตรงปตรีไปเลยนะจนสอบได้เป็นครูตอนนี้เป็นครูเลยก็ไม่ได้แต่งงานก็ไปหาคนแต่งงานใหม่โอ้ยอาตมาสงสารเพื่อนอาตมามากเลยนะสงสารมากเนี่ยนะว่าที่ว่าเซิน ยืดจิวเซินกันฉิงนะอาจารย์สำเภานะเนี่ยแม่ชีฟงเนี่ยรู้สตอรี่ดีมากเลยเพราะแม่ชีเลยฟงนี่เขาไปฝากแม่ชีฟงแม่ชีไม่ฟงไม่ดูแลอะไรนะ ลูกสาวให้ดีๆแล้วเลยก็ต้องเอาเณรสำเภาพระสำเภาสึกไปก่อน ดีอาตมาเลยโชคดีเพราะว่าอาตมาที่ขึ้นหนีไปอยู่บนเขาเหลียวซานนี่เขาบนเขาห้วยกวางเนี่ยนะวัดห้วยกวางพอขึ้นไปตอนแรกอาตมาดูแล้วโอ้โห รอดเพราะว่ามีแต่ผมหงอกๆทั้งนั้นเลย อาตมารอดอายุ60-70แล้วโอ้อาตมาก็เลยปลอดภัยนะเพราะว่าหลวงพ่อท่านอายุสูงนะมีลูกศิษย์ก็แก่ๆแต่ถ้าอาตมามาอยู่กับอาจารย์ชยศนะอยู่ที่หนองอะไรนะศูนย์พระธรรมหนองฮ่อหรือว่าอะไรที่นั่นนะโอ้โหมีแต่เจอแต่คนไทยเอานั่นก็มองไม่แม่ไม่อะไรไม่โอ้โหมาเดี๋ยวหลวงพ่อมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้โอ้โหอาตมาก็เอ็นดูสงสารโยมเลยคือว่า336เนี่ย ต้องระวังเลขอะไรนะเลขที่สงสาร อย่าคิดถึงว่าสงสารอะไร อะไรนะที่เพลงบอกนะชอบสงสารคนอื่นแล้วสงสัยสุดท้ายเนี่ยตัวเองมีปัญหานั้นเหนื่อยลำบากกับตัวเองบางทีต้องละครชีวิตก็ดูเดือด ดูเดือดแต่ไม่ดูเดือดมากนะแต่ไม่ถึงกับประมาณ จะเน้นเรื่องความรักจะดูเดือดนะต่อไป เลขอะไรนะ48เราเอาแค่48พอแล้วนะ48นี่โอ้โห อันนี้112ดูเดือด112ดูเดือด224ดูเดือด326ดูเดือด48นี่ยิ่งดูเดือดใหญ่เลย ดูเดือดยังไงเพราะว่า44นี่มันรวมอะไร22 double นี่เห็นไหมเป็น44โอ้โหใครมีบ้างในเนี้ยน่าจะไม่มีมั้ง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะรุ่นที่แล้วมีไม่ใช่เหรอ
มีค่ะน้องเบนที่ให้ค่ะ
รุ่นที่แล้วมีใครนะ ชื่ออะไรนะคุณเบนใช่ไหม
น้องเบนน้องเบน
อ๋อที่ให้เชือกให้เสือมาโอ้โหอันนี้ก็ไม่ธรรมดาใครมี448เนี่ยถ้าเราสังเกตดูในมีเลข4มีเลข8นะมีเลข4กับเลข8นะแล้ว4นี่อะไรนะแปลว่าเขียนที่8นี่อะไรนะเงินทอง
เสือ
ใครมี4มี8แสดงว่าไม่มีอสังหาริมทรัพย์มีมรดกตกทอดปู่ย่าตายายพ่อแม่ให้มา พอมาถามคุณอะไรนะที่เบนซ์ที่เรียนรู้แล้วคุณมีอะไรไหมบอกว่ามีหมดพ่อแม่ปู่ย่าตายายเหลือมาเยอะเลยแต่พ่อแม่ไปกินหมดพอมาถึงรุ่นเขาปุ๊บเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โห ปวดน่าดูเพิ่งเปิดร้านอยู่2วันปิดร้านทันทีเลยปิดร้านก่อนมาเรียนรหัสชีวิตพอมาเจอปุ๊บโอ้เลยเข้าใจเลยว่าเปิดร้านคาเฟ่นะแต่มาว่าไม่รู้ตอนนี้ไปเปิดร้าน coffee อะไรนะ รหัสชีวิตคาเฟ่หรือเปล่าเป็นชื่อเรียกนะไม่แน่นะเนี่ยบางที48เนี่ยชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยสุขสบายอยู่แบบว่าคุณหนูคุณหญิงคุณนาย พอดีนะเหมือนกับหนูตกข้าวสารนะตกข้าวสารพอไม่มีเหลือแล้วก็ตุ๊บไม่มีอะไรเลย ชีวิต48นี่ถ้าเราไปเจอใครนะชีวิตเนี่ยแบบว่า ไม่มีอะไรแน่นอนอันนี้จังทุกขังอนัตตาคือว่าบางครั้งก็รวยแบบว่าฟุกรวยแบบปุ้งขึ้นไปเลยบางทีจนก็จนไม่มีอะไรเลยโอ้โห48นี่จะเหนื่อยกว่าคนอื่นนะเพราะว่าบางทีนี่ รวยก็รวยแบบฟุกจนก็จนแบบไม่เหลืออะไรติดตัวเลยหมาข้างถนนก็ไม่เหลียวแลอะไรเนี่ย48นี่จะละครชีวิตนี่จะดูเดือดปวดทุกอันนี้แต่มันจะเจอยากหน่อยล่าสุดนี่อาตมามีลูกศิษย์ที่พิษณุโลก เรา search ดูว่าคลินิกหมอฟุกที่ไปทำงานเป็นลูกจ้างของบริษัทคลินิกอื่นอันหนึ่งทำไปทำไป ทางเจ้านายก็อยากจะบีบออกให้ลดลงลดลงให้เดือนเสร็จแล้วเดือนละ 3,000 เดือนละ 3,000 เดี๋ยวนี้พอกินไหมพม่ายังไม่ได้เอาด้วยนะเดือน 3,000 สุดท้ายไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องออกมาเรียนรหัสชีวิตพอเงินไม่มีปุ๊บเดือนละ 3,000 ไม่มีตอนนั้นเอาแฟนใหม่มาด้วยนะแฟนใหม่ไม่ใช่แฟนใหม่แฟนเก่าเนี่ยพอมาเรียนปุ๊บแฟนก็ทิ้งอีกโอ้สงสารนะผู้ชายเนี่ยงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีแฟนก็ทิ้งอีกโอ้โหที่รหัส48เสร็จแล้วเนี่ยแกก็คุยกับอาตมาทางเนี่ย Messenger ก็อาตมาว่าพยายามคิดบวกไม่เป็นไรชีวิต48เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็รวยได้ แล้วแกก็เอาที่บ้านแกเปิดคลินิกรักษาคนเสาร์อาทิตย์ฟรีโอ้โหเสาร์อาทิตย์ฟรีนี่มาเต็มเลย 40-50 คนแต่จันทร์ถึงศุกร์เก็บตังค์300บ้าง500บ้างคนก็ไม่เคยมั่นใจว่าเอ๊ะฝีมือดีไม่ดี เสร็จแล้วเอาไปมาเอาเก็บแพงขึ้นไป600โอ้โหคนเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น เลยซื้อบิ๊กไบค์เลยคันปึ้ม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  วันนั้นอาตมาไปสอนที่วัดวังหินพิโลก ขับบิ๊กไบค์มาเรียนใครวะพอถอดหมวกเอ๊ะนี่คุ้นๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยเถ้าแก่นี่เถ้าแก่น้อยมาเลยขับบิ๊กไบค์มาไม่นานอีกปีเดียว2 ปีอาตมาไปสมัครเรียนที่บสทก็มาหาอาตมาอีกแล้วอาจารย์ตอนนี้กำลังจะซื้อร้านอะไรนะ ซื้อไม่ได้ซื้อร้านซื้อบ้านแล้วก็เป็นคลินิกด้วย ประมาณ2 ปีโอ้โหแป๊บเดียวนะสร้างตุ๊ดๆเสร็จแล้วตอนนี้คลินิกก็เสร็จแล้วทำมาได้2 ปีแล้วปีนี้น่าจะปีสุดท้ายแล้วผ่อนหมดกี่ล้านประมาณ2 ล้าน3 ล้าน คลินิกนี่ทำโอ้โหสวยมากเลยนะเข้าไปนี่ปุ๊บเจอคลินิกปุ๊บโอ้โหต้องดูกระเป๋าว่าไม่มีกี่แบงก์กี่แบงก์กันนะเพราะว่าค่าราคามันสูงครั้งหนึ่งนี่ประมาณ 3,000 กว่าบาท นั่นแหละหมอฟุกเนี่ยหมออ้อมก็จะเคยได้ไปคลินิกอยู่แต่คลินิกสวยมากเลยตกแต่งแบบว่าเสียไปหลายแสน อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย48เนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ย แบบว่ารวยก็แป๊บเดียวรวยละไม่ต้องห่วงเลยนะหนี้สินเนี่ยแบบว่าวางแผนเก่งอะไรเก่งโอเค อ่ะเดี๋ยวเลขอื่นเดี๋ยวเราค่อยสรุปอีกทีนะไม่เป็นไร แล้วเราเรียนไปกันค่อยๆ ต่อไปเรามาขึ้นการโอนเลขนะการโอนเลข อ่ะใครขอตัวอย่างใครมีเลขเยอะๆนะใครมีเลขเกือบทุกตัวมีไหมในนี้ ใครมีเลขเกือบทุกตัวหน่อย ปังหมังสงสีใจอันนี้เสีย สงสีใจอันนี้ อ่ะยกตัวอย่างสักคนหนึ่งอ่ะใคร
ข้างเดียวหรือว่ารวมกัน
เอาข้างเดียวหรือว่าเยอะๆหรือว่าอะไรก็ได้